เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มองไม่เห็นด้วย
ไปยังไงอะ
ไปไงอะ
กระโดดบ้าง
ขออีกที
เดี๋ยว
เราไม่รู้ว่าเราจะดูตรงไหนไง
มองไม่ทัน
ขอดูอีกทีได้ไหม
ขอดูอีกทีขอดูอีกที
เฮ้ย
มองไม่ทัน
เรา ไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างนี้ไง
ลอยแบบ
กระโดดข้ามนะครับ
เฉียดด้วยอ่ะ
มาครับมาร์คได้เลยลูกพี่สุขอดูมันลอยยังไง
แทงเลยนะ
เอาเลยลูก โอ้ มันลอยข้ามครับ
มันจะยากขึ้นไปอีกเหรอ
มาครับตอนนี้น้ำเงินโดนแดงสองลูกนี้บังอยู่หนูจะทำอะไรกับ การแก้สนุกลูกนี้ครับจะทำไงครับ
ให้ แทงเหมือนจ้ำแบบเมื่อกี้แหละแต่ให้น้ำเงินไปเตะลูกนี้ให้ลง
คือหมายความว่าลูกที่จะจ้ำคือลูก
น้ำเงิน
น้ำเงินจะจ้ำไปโดนแดงที่ หลุมกลาง
รู้สึกว่าการแทง ให้โดนขาวเนี่ยเรา control ขาวได้ด้วยมือเราเอง
ครับ
แต่ การที่แทงขาวแล้วให้ขาวไป control น้ำเงินมันยากอ่ะ
ผมก็ยังนึกไม่ออกมาแน่ใจว่าน้ำเงินมันจะไปโดนแดงนั่นเหรอลูก
อันนี้มันแคบด้วย แต่ลองดูครับลองดู
ลองดู เมื่อกี้บอกมั่นใจ 50% ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
40
40% ครับโจทย์นี้ไม่ง่ายครับ อันนี้ยากเท่าไหร่ลูก
อันนี้ฮะ80แล้ว
80ยากมากครับ ยากมาก มาร์คลูก
ครับ
โอกาสกี่ครั้งดี
ไม่รู้อันนี้ยาก
ยากเลยนะ
ครับ
ให้โอกาสครั้งเดียวแล้วกัน นะ ไหวไหม ลองดูลองดู
ลองดูนะ
ใจ
ถ้ามั่นใจแล้วเชิญเลยครับ
ท้าทายน้องมาร์คครับ ซึ่งต้องใช้ทั้งทิศทางที่แม่นยำและน้ำหนักที่พอดีถึงจะสำเร็จ น้องมาร์คจะผ่านโจทย์นี้ไปได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ ใกล้เคียงลูกใกล้เคียงมา มีลุ้น โอกาสครั้งที่สองครับเชิญครับ มีลุ้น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 